เตรียมเตรียมกัน
โอ้ยมันเหลือสำนักก็กินอยู่ซื่อนี่ล่ะ
ที่ขวดในพวกนี้
พุ่นอยู่ข้างเฮียนพุ่นก็ย้ายพุ่น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาชวนชิมเป็นเมนูนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแล้วก็ใส่หมูกรอบนะจ๊ะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามานะคะเข้ามาเลยนะจ๊ะทักทายกันจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะสวัสดีค่ะวันนี้ทานเป็นเมนูนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะใส่หมูกรอบแล้วก็ใส่หมูตุ๋นด้วยนะคะที่ร้านต้องรักเตี๋ยวเทยนะคะก็เข้ามาทักทายดีเพื่อนๆทุกคนนะคะมาที่กันเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากแวะไปแวะมานะคะร้านนี้ก็เข้าไปใน Google Map นะคะพิมพ์คำว่าร้านต้องรักเตี๋ยวเทยนะคะมันจะขึ้นเส้นทางให้นะคะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มาสะดวกสบายติดถนนใหญ่ค่ะถนนหลักแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า อันนี้จัมโบ้นะคะจะมีราคาธรรมดาสามสิบห้าพิเศษสี่สิบจัมโบ้ห้าสิบนะคะ อันนี้เราใส่จัมโบ้ ใส่เครื่องเยอะ จุกๆไปเลยนะคะสวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ ทักทายทักทาย สวัสดีค่ะนะคะหมูกรอบค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นใส่หมูกรอบอร่อยมากร้านนี้เลยนะคะ ต้องรักเตี๋ยวเทย ก็จะมีหมูกรอบแล้วก็หมูตุ๋นนะคะแล้วลูกชิ้น อืม อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆเน้นแบบใกล้ๆเนาะ เพื่อความได้อรรถรสในการกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูชิ้นนะคะ อืม หนุบ อันนี้เป็นหมูกรอบ อืม อร่อยมากทุกคน สวัสดีเพื่อนใหม่นะคะ ในช่อง YouTube นะคะ ไลฟ์สองในช่อง YouTube ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ติดตาม YouTube ตามได้นะจ๊ะ อร่อยมากค่ะ อืม หมูกรอบค่ะทุกคน ชิ้นใหญ่ๆค่ะ อืม คือที่สุดทุกคน บอกเลยว่าอร่อยมาก ลูกชิ้นหมู หมูสดค่ะทุกคน สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook นะคะ ช่วงนี้พี่ตองไม่ไลฟ์ในเฟซนะคะ จะไลฟ์ในช่อง TikTok เอ้ย จะไลฟ์ในช่อง YouTube เท่านั้น สำหรับใครที่อยากดูต้องเข้ามาดูในช่อง YouTube นะคะ อืม คือที่สุดมาก หมูกรอบอร่อยเลยทุกคน กรอบมากอร่อยมากค่ะ อืม ที่สุด หมูกรอบคำโตๆค่ะทุกคน อืม บอกเลยว่าอร่อยมาก สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube กดติดตามได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้จะเข้ามาไลฟ์สดแค่ในช่อง YouTube นะคะ Facebook จะไม่ไลฟ์แล้ว เพราะตอนนี้จะดัน YouTube อร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวมาม่าใส่หมูตุ๋นและหมูกรอบ หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆ อืม อร่อยมากเลยทุกคน สวัสดีเพื่อนใหม่นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ ในช่อง YouTube ช่องนี้จะไลฟ์ทุกวันวันละหนึ่งไลฟ์นะคะ กับกิฟชวนชิม หืม หมูกรอบค่ะทุกคน เข้ามาแล้วคอมเมนต์ได้นะจ๊ะ พูดคุยกันได้ อร่อยเวอร์ อืม คำใหญ่ๆ และจุกๆ คือดีทุกคน อร่อยมากค่ะ เน้นหมูสด ขออนุญาตทานน้ำแป๊บนึงค่ะ ร้อนมากค่ะ อร่อยมากทุกคน ต่อค่ะ ต้องหมดนะคะ ชามใหญ่ๆ อันนี้คือชามจัมโบ้ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นใส่หมูสด แล้วก็หมูกรอบ แล้วก็หมูตุ๋นสามอย่างเลยนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่มาจาก Facebook ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube กดไว้เลยนะจ๊ะ เพราะช่วงนี้จะไม่ไลฟ์สดใน Facebook เลยนะคะ เป็นประมาณสัก สามสี่ เดือนจะไลฟ์แค่ในช่อง YouTube เท่านั้นค่ะ ชั่วโมงนี้จะปั้น YouTube ค่ะทุกคน อร่อย หมูกรอบคำโตๆชิ้นใหญ่ๆจ้า อืม ดี มาก บอกเลยอะทุกคน อืม หมูกรอบค่ะ อร่อยมากทุกคนบอกเลย ก๋วยเตี๋ยวอร่อยต้องร้านนี้ค่ะ ต้องรักเตี๋ยวเทยนะคะ ร้านพี่ตองเองค่ะ อืม สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในเฟซนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube กดไว้เลย นับจากวันนี้เป็นต้นไปประมาณ สองถึงสาม เดือนจะไลฟ์แค่ในช่อง YouTube เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ YouTube ติดตามพันแล้วค่ะ จะดันขึ้นนะคะ ได้สัก ห้าพัน ก็ยังดี อืม อร่อยมากทุกคน บอกเลยว่าชามใหญ่มาก หมดค่ะ รอบนี้หมดแน่ ชามใหญ่ๆนะคะ หมูตุ๋น หมูสดชิ้นใหญ่ๆค่ะ อืม อร่อยมากทุกคนบอกเลย ชอบมากเส้นมาม่า ซดน้ำค่ะ หมูกรอบ อร่อย ชามใหญ่มาก จ้ะ อร่อยเวอร์ แซ่บหลายเพื่อนๆ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากกินนะคะ ร้านอาหารต้องรักเตี๋ยวเทยเข้าไปใน Google Map นะคะ พิมพ์คำว่าร้านต้องรักเตี๋ยวเทยจะขึ้นเส้นทางนะสำหรับใครที่เป็นคนกาฬสินธุ์แวะมาทานได้เลยค่ะ ถนนติดเป็นถนนเส้นหลัก แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อาจจะดูคลิปย้อนหลังเอออาจจะดูคลิปตอนนี้อยู่นะคะ ทั้งที่คอมเมนต์และไม่ได้คอมเมนต์ก็ตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับคลิปใหม่ๆได้เลยนะคะ ต่อจากนี้ไปจะมาไลฟ์สดแต่ใน YouTube นะคะ Facebook จะไม่ค่อยไลฟ์แล้วตอนนี้จะดัน YouTube นะคะ ตอนนี้ใน Facebook ก็ ห้าหมื่น แล้วเนาะไม่ต้องไปดันอะไรเยอะดัน YouTube แล้วกันได้สัก ห้าพัน ก็คงดีนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเลยนะคะ ทุกคนในช่อง YouTube ใหม่พี่ตองตอนนี้คนติดตามแล้ว สองพัน นะคะ กดติดตามเยอะๆเลยนะคะ เราจะมาวันละหนึ่งไลฟ์สดสาวอีสานพากินนะคะ เราจะกินอะไรแต่ละวันนะคะ เราจะไลฟ์ในช่อง YouTube นี้เท่านั้นสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามได้เลยจ้าอร่อยมากรสมีวุ้นด้วยดีต่อใจแล้วก็อร่อยสดชื่นมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะ ที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งกดเข้าไปเลยค่ะที่ยังไม่กดการแจ้งเตือนกดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่ตองด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ว่าพี่ตองจะไลฟ์สดสาวอีสานพากินกินเมนูอะไรในช่องนี้เท่านั้นนะคะ YouTube ใหม่พี่ตอง ช่องสาวอีสานพากิน คลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ